งับอีกเหรอ มีเท่าไหร่แน่ เอาอีกแล้วทุกคนเอ้ยพันนับตังวนไปวนมาอยู่นี่นะ เอาเรื่องชนิดแก้วคืนนี้อ่ะ
หน่วย
สงสัยจะไม่ได้หลับได้นอนอีกแก้วนี้แบบเนี้ย
ร้อย
อาการแบบนี้มาไอ้แก้ว อาการนับสตังค์นี่คือน่ากลัวนะครับทุกคนแบบนับแล้วนับอีกอะ
สองพัน
แบบสนนะถ้านับแล้วครั้งเดียวรู้เรื่องโอเคมีเท่าไหร่แล้ว
อะไร
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถามจำไม่ค่อยได้ว่า
อืม <laughs> แค่เห็นนะ จะมาจะเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะไม่เป็นตาทำอะไรนั่นนับอยู่กับสตังค์เนี่ย
หนึ่งจุดสอง
ไม่ต้องนับแล้วมั้งยายเอามาฝากไว้หมดเลย
สอง
อืม นับไม่รู้จักจบจากสิ้นอ่ะ
สาม สี
เนี่ยฉันก่ลัวมากเลยนะทุกคน
ห้า
อาการนับตังค์นับแล้วนับอีกเนี่ย
หก
โอ้หนูนี่เป็นบ่อยจังเลยเพิ่งจะสงบได้สองวัน เอาอีกแล้วเนี่ย
เจ็ด แปด
อืม ยาย เอาไปฝากไหมตังไปฝากธนาคารมาเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยว
อืม
แปด
เราก็ไม่อยากจะให้เขานับอยากจะให้หยุดนับแล้วไงเขานับมาจะเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ อืม เอาเรื่องชนิดแล้วล่ะเดี๋ยวก็ดูคืนนี้ไม่ต้องนอน
หน่วย หน่วยสิบร้อยพันแปดนี่แปด
จะนับให้ไหม
แปด
อืม นับ นับเอง อืม
ลืมหมดเลย
ฉันนับให้ไหม
เดี๋ยว
มาจะนับให้นะ
อ่าเดี๋ยวกูนับเองเดี๋ยว
เออ
ห้าหก
นับมาจะเป็นแปดอ่ะแปดร้อยอ่ะปุ้นอย่าไปยุ่งกับยาย
เจ็ด แปด แปด
อืม อืม
นี่พัน
อืม
พันแปด
เออพันแปดแล้วนั่นอ่ะ อืม
พันแปดหน่วยสิบร้อยพัน
เออ
อันนี้พัน
เออแบงค์พันไอ้นี่พันหนึ่งสองพัน สามพันสามพันในเนี้ยนะยาย
อืม
อีนู่นพันแปด สามพันก็พันแปดเป็นเท่าไหร่
พันแปด
ก็สามพัน
สามพัน พันแปด พันหกนะ
พันแปดก็สามพันนะรวมเป็นเท่า
รวมกันเป็นพันหก
พันแปดก็พันสะก็สามพันสามพันก็พันแปดบวกกันเป็นเท่าไหร่แล้ว
ก็พันหก
สามพันสี่พันเป็นสี่พันแปด
สี่พันแปดเหรอ
เออโอเคนะเก็บได้แล้วรู้แล้วนะ มี
สี่พันแปดเหรอ
เออมีสี่พันแปด อืม
นี่ไม่ได้
อ้าวเก็บใส่กระเป๋าได้แล้ว
สี่พันแปด
เออสี่พันแปดอืม
จำไหม
อืม
เลขนี่
นี่แบงค์ห้าร้อย
อีห้าร้อยเนี่ย
แบงค์ห้าร้อยสองใบก็เป็นพันไง
พันแปด
พันเออแล้วอีนี้แปดร้อยเป็นพันแปด
เออ
อีนี้สามพัน
เออ
สี่พันแปด
สี่พันแปด
เออ อืม
เออ
เดี๋ยวนับอีกทุกคนบอกรู้เรื่องแล้วนะเดี๋ยวเอาอีก เนี่ย อ้าวเก็บได้ เออสี่พันแปดนะรู้เปล่า
พันแปด
สี่พันแปด
สี่พันแปด
อืม จดไว้ให้ไหม หืม
จำได้
จำได้เออ เอา
สี่พันแปด
เออ เก็บไว้อืม ยังไม่ไปฝากธนาคารเหรอ
เอาเอาเอาไว้ก่อน
ไว้ก่อนอืม ยายยาย
สี่พันแปดเหรอ
เออโอเคจำได้แล้วนะอืมได้แล้ววันเนี้ย
มันก็ บอกไม่ถูกก็ไม่บอกไม่ได้อะ
อาการ บอกไม่ถูกบอกไม่ได้มันเป็นยังไงล่ะ
แข้งขานี่มัน
ไอ้แข้งขาไม่ต้องไปพูดถึงปวดปวดหัวตัวร้อนอะไรไหม
ปวด หัวมึน
มึน
ปวดปวดหัว
ปวดหัวไปหา
แค่นั้นแหละไม่ได้ละ
หมึนหัว นอนพัก
อืม
หรือจะไปหาหมอ
ไม่ไปเนี่ยก็เอาน้ำให้หน่อยที่
โอเค
น้ำให้สักหน่อยเผื่อหิวต้อง
ใส่น้ำแข็งไหมน้ำอ่ะ
ไม่มีใครอยู่ไปเดี๋ยวกูก็ไปเอาไม่ได้
มันทำไมจะไม่มีใครอยู่แล้วใครไปไหนกันล่ะ
เผื่อมึงไปไหนเขาเล่า
ไปไหนได้ใช่ไหมอนุญาตให้ไปใช่ไหมจะอยู่คนเดียวใช่ไหมฉันจะได้ไปมั่ง
ไม่
เอาออกมาแก ฮะ
ก็นับดู
เอาก็นับดูไปแล้วว่าบอกแล้วว่ามีเท่าไหร่อ่ะมีเท่าไหร่รู้ยัง
ลืมไปแค่
สี่พันแปด
สี่พันแปดเจอ
เออเก็บได้แล้วอย่าเอาออกมายายเดี๋ยวคนเห็น เก็บเลิกนับไปแล้ว เอาไปใส่กุญแจไว้ในห้องไหมเอาไหม ยาย ยาย
ฮะ
เอาไปเก็บในห้องใส่กุญแจไหม
เดี๋ยวกูเก็บไว้
งั้นก็เก็บได้แล้ว
สี่พันแปดเจอ
เออเลิกนับเลิกนับ
เลิกนับแล้วไม่นับแล้ว
เออเลิกนับโอ้โห